ฮับ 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 ฮับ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  ฮับ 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 เฮบ ฮับฮับฮับ จับ จับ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  จับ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  จับจับจับนะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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 โอ้โห กล้องใหม่ครับทุกคนครับโอ้โห เปิดตัวกล้องใหม่เลยเว้ย เตอเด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 อ เปิดตัวกล้องใหม่นี่เป็นไงล่ะโปรฮะมันโคตรชัดเลย เฮ้ยหนวดเขาก็ไม่ได้เกินเฮ้ยมันชักจ้าซะเหลือเกินนะผมนะโอเค
มันจ้าซะเหลือเกิน
นะ โอ้โหมันจ้าแล้วก็ดูนะ แบบใหม่ครับผมเป็นกล้องใหญ่เลยนะอันนี้เป็นกล้องใหญ่เลยครับกล้องจริงๆเลยนะไม่ใช่กล้องเว็บแคมนะแต่ว่าเป็นกล้องใหญ่นะครับนี่ก็ต่อจากนี้ก็จะโปรขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะทำการ กล้องจะอยู่เฉียงๆแบบนี้นะจะไม่ได้ตั้งอยู่ตรงกลางถ่ายมาหาหน้าแบบนี้อีกแล้วนะครับผมเพราะจอคอมมันอยู่ตรงนี้แล้วกล้องอยู่ข้างๆนะครับก็ มันอาจจะไม่ขาวนะเพราะว่าผมยังปรับไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวมันก็ขาวเดี๋ยวมันก็หล่อขึ้นเองแต่ตอนนี้ขออนุญาตยังไม่หล่อแล้วกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าฮะอาจ๊ะอาจ๊ะอาจ๊ะจอดำอาจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็คือเอาตรงๆนะครับตอนนี้คือมันยังไม่หล่อนะครับ <laughs> เอาตรงๆเลยคือยังไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวขยายกล้องใหญ่ๆก่อนก็ยังแบบมีแบบว่าส่วนก็ยังแบบมีความดำอยู่นะครับทุกคนนะผมยังแบบยังดำอยู่นี่มันขาวได้เพราะไฟนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปปรับให้มันดีกว่าเดิมนะครับข้างหลังก็แบบวุ้นละลายโอ้โหสวยจ้าด เอาโอเคครับวันนี้นะครับผมเราก็จะทำการเปิดตัวนะครับของรถของน้องวีนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดตัวรถดำให้น้องเขากันเลยแล้วกันนะผมนะก็เป็นเอาโอ้โห โอ้ frame rate อุ้ยค้างเก็บค้างไปเลยอะ ตายให้ตายดิซาร่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันค้างจริงนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกินไปปะเนี่ย เกินไปปะเนี่ย อุ้ยเอาละเรามาดูของรถของน้องวีกันดีกว่านะผมตอนนี้เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า ของน้องเขาจะเป็นไงขอขอบคุณน้องมากๆนะครับผมก็ <coughs> น้องเขาส่งมานานแล้วแต่ไม่ได้รีวิวให้ดูสักทีอุ้ยใช้ได้เลยนะครับนี่มีไฟวิ่งด้วยนะครับผมมีระบบไฟวิ่งนะครับ น้องเขาให้มารีวิวนะครับในอุ้ยยกหัวได้ด้วยโอ้ ค้างเลยเหรอ มันค้างเลยเหรอพี่ โอ้ค้างเลยอ่ะน้องชาย โอ้โหดูอ่ะ โอ้โหการเป็นการยกหัวที่แรงมากนะเมื่อกี้แล้วก็โอ้โหมีอะไรให้กดเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ มีอะไรให้กดบ้างอ่ะกดลงได้ป่ะจะค้างอีกป่ะเนี่ยโอเคค้างเหมือนเดิมว่ะ อ๋อต้องรอมันลงเสร็จครับมันถึงจะหยุดค้าง <laughs> อะไรวะเนี่ยมันระบบอะไรวะเนี่ย แล้วมันคว่ำได้ไงนะเอาแล้วผมจะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้เอาตายแล้วเดี๋ยวเราต้อง ESC แล้วก็ reset นะครับผม reset ไป reset ไป โอเค reset ไปแล้วเราก็เดี๋ยวขึ้นแล้วก็ถอยนะครับผม ถอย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 ไม่งั้นมันกระตุก ล็อกได้ปะไอ้ต่อได้ปะเนี่ยต่อได้ปะเนี่ย ต่อได้ปะเนี่ยลูกพี่ โอ้มีเพลงด้วยปะมีเพลงด้วยปะ สุดยอดนะครับผมเป็น10 ล้อนะครับ เฮ้ยเทียต่อได้เฉย <laughs> โอ้โห โอเคเป็น10 ล้อนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองไปบรรทุกมันไปขายดูบ้างดิ มีสามชาติปะเนี่ยโอ้โห สามชาติสุดยอดแล้วก็มีอะไรให้กดบ้างวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนั้นน่าจะเป็นผ้าคลุมนะครับแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเก็บบังฝุ่นโว้ม้วน <laughs> ไม่ดีจัด บังฝุ่นไว้สำหรับวิ่ง ตามถนนใหญ่ใช่ปะ อันนี้ก็เก็บบังฝุ่นใช่ปะ โอ้เรื่องจัดว่ะ เรื่องจัดอันนี้น่าจะเป็นผ้าคลุมนะครับ โอ้สวยจัดอ่ะคนดู แม่ดูไฟอ่ะ มีเพลงปะเนี่ยเดี๋ยวดูไปภายในกันบ้างดิ นี่ เอ้ยมีอะไรวะด้วยวะเนี่ย มีอะไรด้วยวะเนี่ยระบบอะไรวะเนี่ยเนี่ยระบบอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมองข้างเหรอ ระบบมองข้างเหรอใช่ปะ เอาเชี่ยเอาแล้วผมอยากเอากลับคืนผมต้องทำไงอ่ะ อ๋อ โอ้เล่นไม่เป็น โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับน่าโอ้โหมีอ๋อไม่ใช่ระบบมองข้างเป็นมุมมองมองด้านข้าง อ๋อสุดยอดครับผมนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
สุดยอดจริงนะนี่ ครับผมนะเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นวงเวียนกันเลย มีเพลงปะเนี่ยมีเพลงปะเนี่ย ไหนมีเพลงปะ เนี่ยเพลงมีอยู่นี่หว่าโว้ โว้ย โว้ยฟังเพลงฟังเพลง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหคลิปเพลงโคตรดังก็ดู เฮบเฮบเฮบ เฮบเฮบ เฮบเฮบ เสียใจ ไก่กินน้ำตาเฮบเฮบเฮบ ก็มันแห้งโอ้โหเพลงโคตรมันอ่ะอือโอ้โหเพลงเบ็ดสุดยอดอ่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมัน โอ้ผมนึกว่ารถแห่นะครับ ครับ แต่เขา ผมนึกว่ารถแห่เสียงดังจัดเอาเสียงลงนี้ก่อน ฮับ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 จุกกรูจุกกรู จะเริ่มต้นใหม่ เอาไหม เอาไหมแก้วหนึ่งก็ ฮับฮับ ฮับจุกกรูเฮ้ยสุดยอดว่ะก็ดู สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยอยากชอบอ่ะ โอ้พอก่อนพอก่อนพอก่อนใจเย็น พอก่อนลูกพี่พอก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวครับไปก่อนไปก่อน โอ้โห วงเวียนอย่างแจ่มอ่ะคนดู โคตรแจ่มอ่ะวงเวียนอ่ะเดี๋ยวเรา ตรงนี้เขาบอกว่าเลี้ยวขวาไปจะเป็นหินคุกนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอารถไปเอาหินที่เหมืองกันดีกว่านะครับผมนะ สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปหินที่เหมืองนะครับนี่เปิดไฟได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันสุดยอดจริงอ่ะหือ
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าจัดจ้าจัดไฟจ้ามากๆครับทุกคนครับ แหม
มันจ้าซะเหลือเกิน
อุ้ยเสียงรถนี่ก็ออดออดด้วยนะสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมืองนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเหมืองแบบ เหมืองธรรมดานะครับผมนะนี่เหมืองธรรมดา เย่ สวัสดีครับรถอะไรครับเนี่ยรถอะไรครับเนี่ยขออนุญาตเอาขออนุญาตเอา เขาเรียกว่าอะไร ขออนุญาตรับหินนะขออนุญาตเอาหินแล้วกันนะ ขออนุญาตเอาหินแล้วกันนะผมเติมได้ปะเนี่ยไปเติมได้ด้วย เชดเดอร์อันนี้เติมได้เดียวแล้วว่ะมันคือหินอะไรอะ หินบดนะครับผมหินบดเหมือนเดิมนะครับ เป็นหินที่เอาไปบดเป็นสีขาวอ่ะนะครับผมนะเป็นหินธรรมดาแต่ว่าเอาไปบดเป็นสีขาวนะครับผมนะโอเคนะครับนี่ก็ประมาณที่กันเลยแล้วกันนะครับผม เราก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับเติมไปเรื่อยๆโอเคเต็มแล้วหนึ่งพวง โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน ชอบเพลงมากเลยอ่ะเพลงอย่างมันน่ะคนดู เพลงมันจัดอ่ะ มันจัดเลยอ่ะมันจัดเลยอ่ะเฮ้ยสักดอกดีไหมเนี่ยสักดอกดีป้าเอาสักดอกดีเลยเปล่านะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวรอมันเต็มนะครับนะเติมไปลูกพี่เติมไป โอ้โหเป็นแบบ คล้ายๆแบบ คือเป็นสีขาวน้ำเงินถ้าแบบเป็นน้ำเงิน น้ำเงินล้วนๆนี่จะสวยนะแต่ว่าอันนี้มันก็สวยแต่ผมชอบสีน้ำเงินไงผมเลยถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่ผมชอบจัดเลยอ่ะ นะครับผมดีจัดดีจัดบอกเลยก่อนดีจัดดีจัดมาสามชาหน่อยอุ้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 ย อุ้ยมัวตะกดสามชาอะไรครับเนี่ยมัวตะกดสามชาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเทที่ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งที่ด่านด้วยเนาะ เดี๋ยวผมพาวิ่งผ่านด่าน เดี๋ยวมันต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้โอ้ยอย่าไปเหยียบข้าวเขาอย่าไปเหยียบข้าวเขา ไปก่อนไปก่อน ส่วนกล้องเว็บแคมตัวเดิมก็จะใช้เป็นการในการ stream นะเวลา stream อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้นะครับผมนะ คือกล้องมันกากอ่ะอันเก่าแม่ <laughs> งโคตรมัวแต่แบบต้องทำเป็นจอเล็กๆเท่านั้นนะผมนะทำเป็นจอใหญ่แทบไม่ได้นะครับผมนะโอ้โห โอ้ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้รถแรงถือว่าใช้ได้นะเนี่ยแรงจัดเลยนะเนี่ย แรงจัดแรงจัด แรงจัดแรงจัด โอ้แถวนี้แม่งป่าอ้อยเต็มหมดไปหมดเลยว่ะ ห้ามแซงเหรอใช่ปะห้ามรถสวนกันใช่ปะ เย้ ห้ามรถสวนกันใช่เปล่า เดี๋ยวผมพาวิ่งผ่านด่านแมปเนี่ย คือมีคน ถามหาลิงก์แมปเยอะมากนะแต่ว่า คือต้องขออภัยจริงๆผมจำไม่ได้ครับทุกคนครับ คือชื่อคลิปอะชื่อ map อะก็รู้อยู่นะครับ ชื่อ map ก็ต้นคลิปไง ต้นคลิปที่เปิดตัวนั่นแหละ stop เหรอลูกพี่ stop ใช่เปล่าผมไม่ stop ประทดทีหลักกัน โอ้โหดูมันบีบอีเนี่ย เจลูกพี่ เจนไปไรเจนไปไรลูกพี่เอ้ย เจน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  อย่าจับผมเด้อพี่เด้ออย่าจับผมเด้อผมมาดีเนี่ยเปิดเพลงให้ตำรวจฟังดีกว่ามั้ง แน่เปิดลั่นให้ตำรวจฟังครับผมนะนิดๆหน่อยๆนะโทษทีละกัน <laughs> เปิดให้ตำรวจฟังตำรวจเต้นนะผมนะตำรวจเต้นตามกันเลยทีเดียวนะผม โอ้ขึ้นเนินก็ไหวนะครับ ถือว่าชิลใช้ได้นะเนี่ย เนินคืออะไรเนินคืออะไร เนินคืออะไรก่อน ตรงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับผม อุบัติเหตุชั้นเยี่ยมเดี๋ยวขอยัดชั่งน้ำหนักนะครับผมขอยัดลงน้ำหนักนิดนึง แล้วพี่จะเปิดหวอทำไมเนี่ยพี่มันไม่มีเหตุการณ์พี่จะเปิดทำไม ผมขอลงไปถามพี่หน่อยได้ปะ ขอลงไปคุยกับพี่หน่อยได้ปะว่าพี่เปิดทำไมพี่เปิดทำไมหรอ มึงกูต่อยมึงได้ไหมเนี่ย พี่เปิดทำไมอะลูกพี่ โอ้โหเยอะหกหูชิบหายเลย ได้พี่เปิดใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดคืนแค่นั้นเองมาผมเปิดคืนอย่าว่าผมนะถ้าผมเปิดคืนนะลูกพี่อย่าว่าผมนะ ลูกพี่อย่าว่าผมละกันถ้าผมเปิดคืนน่ะมา แต่ เฮึบฮึบฮึบถ้าพี่เปิดคืนพี่อย่าว่าผมละกันนะเฮ้อ ถ้าเปิดคืนก็อย่าว่าผมละกันนะครับผมในนี้เอามา ตึ๊ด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 ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบนี่ถ้าเปิดคืนก็อย่าว่ากันละกัน ก็คอมันแห้ง ฮึบฮึบฮึบ เอาที่ไป ได้แต่คืนน้ำตา เชียร์แล้วเรามาผิดทาง เดี๋ยวนะขอยัดจอดนะ ขอยัดจอดนะว่าหินตัวนี้มันเอาไปขายได้หรือเปล่าวะ หินตัวนี้มันขายได้หรือเปล่าวะ โอ้โหถ้าหินขายได้ โอ้โหมันขายไม่ได้เลยคุณดู แล้วเราจะไปเทไหนอะเอางี้เราไปหาที่เทกันดีกว่า เอาตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราไปเทตรงนี้ก็ได้มา ไปครับผม เปิดเยอะไม่ได้ครับเพลงครับเปิดเยอะไม่ได้ครับทุกคนครับ ไปครับไปครับ สวัสดีครับนี่สามชาติดูดิ เขาบอกมีคนคอมเมนต์บอกสามชาติตลอดทางโอ้โห น้องใจไม่พี่กดปุ่มอื่นเลยไง หาอะไร มาวางทับได้ปะเนี่ย ตอน ถ้าเสียงเบรกเสียงเบรกเป็นแบบซี่ซี่นี่จะดีมากนะครับผม นี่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  นี่ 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 อันนี้เป็นลูกระนาดนะครับระวังลูกระนาดนะเขาบอกว่านะครับ เขาบอกระวังลูกระนาดนะครับระวังลูกระนาดนะครับ ตืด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 สวัสดีครับพี่ผมเอาหินมาส่งครับ ผมเอาหินมาส่งครับลูกพี่ครับ เฮ้ยพอก่อน <coughs> เดี๋ยวลูกพี่จะตบบังแต้เรา เอียกนี่ ได้ครับได้ครับโอเคครับไปแล้วลูกพี่นะเทไหนครับลูกพี่ครับเทไหน เทไหนหรอ เทไหนหรอเทไหนหรอ ฝั่งนี้เป็นไม้ว่ะดูข้างล่างข้างล่างใจเย็นๆ เดี๋ยวเราไปเทข้างหลังนะปุ๊บเทตรงนู้น อ้าวเรียบร้อย ค่อยๆถอย เฮ้ยเรียบร้อยจะไปลงไปเลยดีกว่าวะไม่ไหวว่ะน่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับ ลงไปเลย <laughs> ลงไปแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเทตรงนี้เลยแล้วกันนะผมนะ โอ้โหนี่มันฉลามนี่หว่า ไหวปะเนี่ยขึ้นเนินไหวปะเนี่ย อุ้ยชิวอ่ะ ชิวอ่ะ คือน้องมีให้มารีวิวให้นะครับผมนะนี่ ก็ ประมาณนี้เลยถ้าอยากได้ก็ลองติดต่อน้องเขานะผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เขาให้มารีวิวนะครับผม เอ๊ ยูฮู ขอยัดดำเลยแล้วกันนะผม ขอยัดดำบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอุ้ยแต่เพลงมันจริงนะรถคันนี้เนาะ เพลงมันมากเลยอ่ะ โอเคขอยัดดำนะครับผม ยังไม่ได้ซื้อที่เหรอขอยัดซื้อที่นะครับขอยัดซื้อที่นะ กด X นะครับผมโอ้ ซื้อโรงงานซื้ออะไรเพียบเลยอ่ะเพียบจัดเลยอ่ะหือ เจ้าดำไปเลยเอ้าทำไมมันไม่ดำอ่ะ ดำดิ เอ้าอะไรอะอะไรมันเป็นอะไรอ่ะเอ้ากูซื้อตรงนี้ด้วยละ เอาได้เอ้ายังไม่ได้เหรอทำไมอ่ะเขาดูทำไมมันไม่ได้อ่ะ ลูกพี่ ผมดำทับลูกพี่ได้ปะเนี่ย ผมดำทับลูกพี่ได้ปะเนี่ยโอ้โหมันดำไม่ได้อ่ะคุณดู เฮ้ยมันดำไม่ได้ทำไมอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันก็ได้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มันดำไม่ได้เนาะเดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยมันดำไม่ได้เนี่ย โอเคถือว่า สวยใช้ได้เลยครับแน่โดยเฉพาะเพลงนะครับผมสุดยอดเลยอ่ะมันจัดเลยอ่ะ โอเคลูกพี่ผมไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยีดกล้องใหม่โอ้เดี๋ยวมันก็ขาวเดี๋ยวมันก็ขาวตอนนี้มันดำไปก่อนนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ